สวัสดีตอนเช้านะคะเด็กๆวันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยป .4 กันนะคะ วันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านนะในหนังสือภาษาพาที นะคะเล่มนี้นะคะเล่มนี้ ทีนี้เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมานะคะเตรียมหนังสือขึ้นมา แล้วก็เปิดไปบทที่1ค่ะ บทที่1นะคะที่เราจะเรียนกันวันนี้ ได้แก่เรื่องขนมไทยไร้เทียมทานนะคะขนมไทยไร้เทียมทานนะคะคุณครูนะจะให้เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกันนะคะการอ่านเมื่ออ่านเสร็จแล้วหนูจะต้องจับใจความสำคัญให้ได้ว่าเรื่องนี้ นะเขาพูดถึงใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะแล้วก็ เอามาตอบคำถามนะคะในทักษะภาษานะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปอ่านนะคะภาษาพาทีบทที่1เรื่องขนมไทยไร้เทียมทานพร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วก็ไปอ่านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านภาษาพาทีป.4 บทที่ 1 เรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน ยายปูนเปียก ยายปูนเปียก อ้าว ยายขนมเปียกปูน เสียงเอะอะเฮฮา ดังมาจากกลุ่มพี่น้อง ซึ่งกำลังล้อเลียนใครคนหนึ่งอยู่นั้น ทำให้ยายที่กำลังนั่งปอกกล้วยอยู่บนตั่งใหญ่หน้าครัวหลังบ้านถึงกับอมยิ้ม เพราะคาดเดาเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดต่อไปได้
ตอนนี้นะคะ เด็กๆนะคะอาจจะดูในจอนะคะที่คุณครูขึ้นไว้แล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะไม่ต้องดูในหนังสือก็ได้หรือบางคนจะถนัดดูในหนังสือแล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะแต่ในจอที่ครูแสดงให้ดูเนี่ย ก็จะมีนะคะตัวลูกศรนะคะแล้วก็มีเสียงด้วยหนูอาจจะอ่านไปในจอพร้อมๆกับคุณครูเลยก็ได้นะคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
แล้วก็เป็นจริงดังที่ยายคิด เด็กหญิงตัวป้อมเดินหน้ามุ่ยเข้ามากระแทกตัวนั่งบนตั่งใกล้ยาย กอดอกนิ่งเฉย ยายไม่ทัก ปล่อยให้หลานอารมณ์ดีก่อน เดี๋ยวคงพูดเอง ทำไมคุณยายไม่ตั้งชื่อปูนเป็นอย่างอื่นล่ะคะ มีแต่คนล้อว่าเป็นขนมเปียกปูน ท่าทางหลานสาวกระฟัดกระเฟียด อ้าว ปูนเองก็ชอบกินขนมเปียกปูนด้วย ไม่ใช่หรือ พี่ๆเขาล้อก็เพราะรัก แหย่เรื่องอื่นปูนก็ไม่โกรธ เขาคงไม่สนุก แต่พอแหย่อย่างนี้ ยิ่งปูนโกรธ เขาก็ยิ่งสนุกกัน คิดดูให้ดีสิ ชื่อปูนน่ะ มีอยู่ในวิชาเรียนด้วยนะ นึกออกไหม อ๋อ คราวนี้หลานสาวเสียงดีขึ้น คุณยายหมายถึงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมคะ ใช่แล้ว คนไทยเป็นชาติที่รักสวยรักงาม ต้องประดิษฐ์ประดอย ตกแต่งของกิน ให้ดูสวยงามและน่ากินด้วย ขนมเปียกปูน เมื่อกวนจนเหนียวได้ที่แล้ว เทใส่ถาด พอขนมเย็นก็ตัดเป็นชิ้นๆ แทนที่จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา ก็ทแยงเสียหน่อย ดูสวยขึ้น คนเลยเรียกติดปาก เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ดีออกใช่ไหม ตอนท้ายยายทำเสียงล้อเลียน ทำให้สีหน้าของปูนดีขึ้น ยังไม่ทันที่ยายหลานจะคุยต่อ เด็กกลุ่มหนึ่ง ทั้งชายและหญิง ก็วิ่งกรูกันเข้ามา ห้อมล้อมยาย
Grammarly can help you write quickly and confidently, so you never have to slow down at work. Stay on top of email.
คุณยายขา มีขนมอะไรกินบ้างคะ คุณยายครับ พวกเราหิวแสบท้องกันแล้วครับ ล้อเล่นกันจนหิวแล้วสิ ยายพูด พลางเลื่อนถาดที่มีขนมห่อใบตอง กลัดไม้กลัดหลายห่อ มาวางไว้ตรงหน้าหลานๆ อ้าว ใครจะกินอะไร ก็เลือกเอาเอง ไปล้างมือเสียก่อนนะ เมื่อเด็กๆล้างมือแล้ว หลานชายคนโตก็ดึงไม้กลัดออก เปิดขนมห่อแรก พอเห็นขนม ทุกคนหัวเราะกันดังลั่น โดยเฉพาะปูน เสียงดังกว่าคนอื่น ขนมเปียกปูน เป็นไงล่ะ ล้อเขาดีนัก เลยต้องมากินขนมเปียกปูน ยายทำเสียงค่อนขอด พลางอมยิ้ม ขนมเปียกปูนสีเขียว โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดสีขาว กลิ่นหอม ใบเตยอ่อนๆ ชวนให้น่ากิน เปียกปูนของคุณยายเป็นสีเขียวอย่างนี้ คุณยายใส่สีหรือครับ เป้งหลานคนโตถาม ใส่จ้ะ ยายใช้ใบเตยคั้นกับน้ำ จึงได้น้ำออกมาเป็นสีเขียว ขนมไทยแท้แต่โบราณ เขาไม่ใช้สีวิทยาศาสตร์หรอกจ้ะ ใช้แต่สีจากธรรมชาติเท่านั้น เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย แต่ก่อนขนมเปียกปูน เขาใช้กาบมะพร้าวเผาให้ดำไหม้ โขลกให้ละเอียด ใส่น้ำลงไป แล้วกรองเอากากทิ้ง ก็ได้น้ำสีดำใส มากวนขนม ทั้งยังหอมกลิ่นไหม้อ่อนๆด้วย ส่วนขนมอื่น ถ้าจะให้เป็นสีฟ้า เขาใช้ดอกอัญชัน ถ้าบีบมะนาวลงไป สีฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง หากต้องการสีเหลืองก็จะใช้ฟักทอง เห็นไหม ขนมไทยใกล้ธรรมชาติที่สุด คุณยายคะ มีขนมชั้นไหมคะ ปองอยากกิน หลานสาวอีกคนถาม ยายเลื่อนห่อขนมชั้นให้ ขนมชั้นมีชั้นสมชื่อ แต่ละชั้นมีสีต่างกัน เด็กๆลอกขนมทีละชั้นใส่ปาก เคี้ยวอย่างเพลิดเพลิน หอมจังเลยค่ะ กลิ่นดอกมะลิใช่ไหมคะ ปองพูด แม่ค้าเจ้านี้เขาเก่ง ใช้สูตรโบราณทำ นี่คงเอาแป้งอบดอกมะลิก่อน ส่วนน้ำที่จะนำมาคั้นกะทิ ก็ลอยดอกมะลิค้างคืนไว้ ขนมจึงมีกลิ่นหอม ถ้าปลูกมะลิใช้เองได้ยิ่งดี แต่ถ้าซื้อต้องแน่ใจว่าไม่มียาฆ่าแมลงตกค้างอยู่ ทำไมบางคนเขาไม่ทำเป็นชั้นๆล่ะคะคุณยาย เขาทำเป็นรูปต่างๆ จิ้มทีเดียวเข้าปากเลย ไม่ต้องลอก ปูนถาม ยายว่าแม่ค้าสมัยใหม่บางคนเอาเร็วเข้าว่า เพราะกว่าจะเทแป้งแต่ละชั้นได้ ต้องรอให้ชั้นเดิมสีหนึ่งเริ่มเย็นก่อน จึงค่อยเทแป้งชั้นใหม่ อีกสีหนึ่งทับลงไป สลับด้วยแป้งอีกชั้นหนึ่งที่ไม่ผสมสี การทำขนมไทยสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทยที่มีความละเอียดอ่อน นุ่มนวล ฝึกให้คนทำใจเย็น อดทน สังเกต และมีศิลปะ ปอเอาใจยายด้วยการส่งน้ำให้ดื่ม พลางถามว่า คุณยายครับ การที่เขาทำขนมเป็นชั้นๆ อย่างนี้ มีความหมายหรือเปล่าครับ ยายจิบน้ำก่อนตอบว่า ขนมไทยส่วนใหญ่มีความหมายทั้งนั้น ขนมชั้นมักทำในงานฉลองยศ เพราะหมายถึง ชั้น ลำดับยศ ขนมถ้วยฟู หมายถึงความก้าวหน้าเฟื่องฟู ส่วนขนมตระกูลทอง เช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ทองเอก ทองพลุ ทองม้วน บางคนเชื่อว่าถ้าได้กินขนมพวกนี้จะมีเงินทองใช้ หรืออย่างขนมเม็ดขนุน มีความหมายไปในทางเกื้อหนุนว่ามีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของชื่อที่ให้ความหมายดีงาม จริงๆ แล้วเราต้องขยันทำงานและทำความดี จึงจะได้รับผลตอบแทนใช่ไหมจ๊ะ ตอนท้ายยายถามแบบไม่ต้องการคำตอบ มือเล็กๆ ช่วยกันแกะขนมห่อต่อไป คราวนี้เป็นขนมกล้วย ขนมตาล ขนมเผือก ขนมฟักทอง ห่ออีกแบบหนึ่ง และใบตองไม่ใช่สีเขียวสด ของโปรดทั้งนั้นเลย เด็กๆ ร้องขึ้นพร้อมกัน แล้วต่างก็หยิบขนมที่ตนเองชอบไปคนละห่อสองห่อ คุณยายครับ เป้งรีบกลืนขนมกล้วย แล้วถามว่า จะมีคนชาติไหนเหมือนคนไทยไหมครับ ที่เอาพืชผักผลไม้มาทำเป็นขนม ดัดแปลงจนไม่รู้ว่าทำมาจากอะไร
After 4 months, I can communicate in English fluently. And of course, since
ของชาติไหน ใครจะทำยังไง ยายก็ไม่รู้หรอก แต่รู้ว่าคนไทยเราเก่ง ทำขนมได้แปลกๆ ขนมไทยส่วนมากทำมาจากแป้ง น้ำตาล กะทิ จะต้องให้มีรสละมุน หวานมัน หมายถึงไม่หวานจัดเกินไป ต้องใส่กะทิคู่น้ำตาล เพราะความมันจากกะทิจะช่วยลดความหวานของน้ำตาลลง จริงอย่างคุณยายว่า ปูนเสริม ขนมไทยต้องหวานกำลังดี ถ้าหวานเกินไป ปูนว่าเขาทำขนมไม่เป็นแน่ คุณยายขา ทำไมสีของใบตองที่ห่อขนมกล้วย ขนมตาล ขนมเปียกปูน ไม่เหมือนกันคะ ห่อนี้เหมือนถูกนึ่ง แต่ห่อนั้นสีเขียวสด ปองหยิบห่อขนมขึ้นมาดูอย่างตั้งใจ ปองนี่ช่างสังเกตดีจัง ยายชม ขนมกล้วย ขนมตาล รวมทั้งขนมเผือก ขนมฟักทอง นี่เขาห่อใบตองแล้วนึ่ง ส่วนขนมเปียกปูน เขากวน แล้วตัดเป็นชิ้นก่อน จึงนำมาห่อ สีใบตองก็เลยไม่เหมือนกัน รู้ไหมว่าขนมไทยแบ่งตามวิธีการทำได้ตั้งหลายอย่าง คือ กวน เชื่อมสด เชื่อมแห้ง นึ่ง ผิง เผา จี่ ปิ้ง และย่าง แล้วยังมีขนมน้ำและขนมใส่น้ำแข็งอีกด้วย หลานถามยายตอบ ซักถามกันไป หัวเราะกันมา กินขนมหมดถาดโดยไม่รู้ตัว อ้าว จะไปไหนก็ไป ยายจะทำงานต่อ ยายเลื่อนกล้วยซึ่งยังห่ามอยู่มาไว้ตรงหน้า หยิบมีดเตรียมปอกกล้วยต่อ กล้วยนี่คุณยายจะทำอะไรคะ ปองอยากรู้จังค่ะ ยายก็จะทำให้พวกเรากินนั่นแหละ กล้วยในสวนของเราเอง ว่าจะทำขนมน้ำและขนมเชื่อมให้กิน อะไรครับคุณยาย เป้งไม่เข้าใจ แต่ปูนหัวไวกว่าเพื่อน อ๋อ รู้แล้วค่ะ ขนมน้ำก็กล้วยบวชชี ขนมเชื่อมก็กล้วยเชื่อม แล้วถ้าเติมน้ำแข็งลงไป ก็เป็นขนมใส่น้ำแข็งใช่ไหมคะ ยายชูนิ้วโป้งให้เป็นการชมว่าหลานเก่ง งั้นพวกเราอยู่ช่วยคุณยายดีกว่า หลานๆตัดสินใจ แล้วพากันไปล้างมือ หยิบกะละมังและมีด เตรียมตัวช่วยเต็มที่ คุณยายช่วยเล่าเรื่องขนมไทยๆ ที่พวกเรายังไม่รู้จักให้ฟังอีกนะคะ ได้จ้ะ แล้วยายจะเล่าให้ฟัง ถึง ขนมจ่ามงกุฎ ขนมข้าวต้ม ขนมต้มแดง ข้าวเหนียวเปียก ขนมบ้าบิ่น ขนมลืมกลืน ขนมเทียนแก้ว ขนมหน้านวล ขนมเรไร ขนมหม้อแกง ขนมกลีบลำดวน ขนมสอดไส้ และขนมอื่นๆ อีกไม่มากมายก่ายกองจ้ะ ขณะที่ฟังยายจาระไนชื่อขนมแต่ละชนิด หลานทุกคนคิดตรงกันว่าขนมไทยไร้เทียมทานจริงๆ จบ
จบแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะก็จะมีนะรูปร่างหน้าตาของขนมนะคะที่น่าอร่อยอร่อยที่คุณยายได้เล่าให้หนูฟังเมื่อกี้ดูนะคะว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะในแต่ละชนิด พร้อมหรือยังคะอย่าเพิ่งหิวกันนะคะถ้าดูรูปขนมพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ขนมชิ้นที่หนึ่งนะคะ เห็นกันไหมเอ่ยนะขนมชิ้นนี้เขาเรียกว่า อะไรคะใครตอบได้ช่วยตอบด้วยขนมกะละแมนะคะกะละแม นะชิ้นต่อไปขนมเทียนแก้วนะคะ ขนมนี้ อร่อยมากนะคะ อันนี้ก็ขนมเทียนแก้วนะคะ อันนี้คือขนมเปียกปูนนะคะ ขนมเปียกปูนใบเตยสีเขียวนะคะ แต่อันนี้จะเป็นขนมเปียกปูนดำนะคะ ซึ่งเขาใช้กะลามะพร้าวเนี่ยเผาแล้วก็มาบดเอาน้ำนะคะ ต่อไปขนมเรไรนะคะ หน้าตาสีสันน่ารับประทานนะคะ ขนมเสน่ห์จันทร์นะคะ เสน่ห์จันทร์ อันนี้ ขนมกระยาศาสตร์นะคะ ขนมกลีบลำดวน นะคะนี่จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปขนมจ่ามงกุฎนะคะจ่ามงกุฎ ขนมชั้น นะคะนี่ขนมเขาเรียกว่าซาลิมนะคะซาลิม ต่อไปขนมต้มนะขนมต้มขาวนะแบบนี้จะเป็น เขาเรียกว่าขนมต้ม ขาวนะคะเนี่ย นะคะ อันนี้จะเป็น ขนมต้มแดงนะคะอันนี้จะเป็นขนมต้มแดง นะคะ ต่อไปนะคะภาพต่อไป ภาพต่อไป ขนมต้มขาวนะคะอันนี้จะเป็นขนมตะโก้นะคะ ขนมถ้วยฟู ทับทิมกรอบ ขนมบ้าบิ่น ขนมลืมกลืนนะคะเนี่ยจะมีสองลักษณะมีสีสันสวยมาอันนี้ลูกชุบนะคะลูกชุบ ขนมสอดไส้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นี่ขนม สัมปันนีนะคะ ขนมหน้านวล เนี่ย น่าทานจังเลยนะคะนี่ขนมหม้อแกง อันนี้ก็เรียกขนมหม้อแกงนะคะ ขนมหยกมณีนะคะจะใช้วุ้นสีเขียวนะคะ ต่อไป ข้าวเหนียวเปียกมะพร้าวอ่อนนะคะอันนี้ข้าวเหนียวเปียกลำไย นะคะ จะเป็นข้าวต้มมัดนะคะไส้กล้วยนะคะเดี๋ยวนี้เขาก็ทำไส้กล้วยไส้เผือกนะคะแล้วแต่ชอบ คองแครงกรอบ นี่จะเป็นคองแครงน้ำกะทินะคะมีสองอย่าง ต่อไปอันนี้จะเป็นทองหยิบ ทองหยิบนี่ทองหยิบนะทองหยอดฝอยทองนะนี่คือฝอยทองนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นเม็ดขนุนนะเป็นขนมมงคลนะคะใช้สำหรับไหว้เจ้าไหว้ศาลนะคะ ต่อไปขนมบัวลอยไข่หวานนะคะบัวลอยไข่หวาน อันนี้บัวลอยสายรุ้งก็จะมีสีสันต่างๆนะคะเหมือนสายรุ้งนะคะ ต่อไป ปลากิมไข่เต่านะคะนี่ปลากิมอันนี้ไข่เต่านะคะ สมัยขนมไทยโบราณเนี่ยนะคะตั้งชื่อได้ เนี่ยเห็นไหมนี่ปลากิมนี่ไข่เต่าเนี่ยนะคะ น่ารับประทาน สังขยาฟักทองนะคะสังขยาฟักทองเราก็ บ้านเรานะคะชอบปลูกฟักทองก็ลองมาทำสังขยาฟักทองดูนะคะ น่าจะอร่อยเนาะ น่าจะหมดแล้วนะคะน่าจะหมดแล้ว ทีนี้ เด็กๆก็ได้เห็นนะคะรูปแบบนะหรือหน้าตาของขนมไทยแล้วนะคะคุณครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ได้รับประทานขนมไทยกันนะแต่ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ ชอบรับประทาน ขนมที่เป็นขนมกรุบกรอบหรือเราเรียกขนมจังฟู้ดซึ่งเป็นขนมขยะมีแต่แป้งมีแต่ผงชูรสแล้วก็มีแต่เกลือนะคะมันก็เป็นอันตรายนะใครรับประทานมากๆก็อาจจะเป็นอันตรายส่งผลให้เป็นโรคนะในอนาคตได้เช่นโรคไตโรคอ้วนนะคะแต่ขนมไทยนี้คือเขาทำสดๆรสชาติอร่อยนะคะรสชาติอร่อยนะคะ วันนี้ภาษาไทยนะคะคุณครูก็ ให้นักเรียนได้ฝึกอ่านนะคะป.4 ได้ฝึกอ่านเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มตอบคำถามนะท้ายบทของบทที่1นะแล้วก็เรียนรู้หลักภาษานะนิดๆหน่อยๆของป.4 นะคะคุณครูก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะกับนักเรียนนะคะอยู่บ้านอย่าลืมนะคะ ตอนนี้นะโควิดใกล้ตัวเรามาแล้วนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายแล้วก็อยู่ห่างๆเว้นระยะห่างนะออกจากบ้านก็สวมใส่แมสนะคะล้างมือบ่อยๆรักษาสุขภาพของร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ